พาไปดูที่ดินนะคะ ที่บ้านศิลาค่ะ อันนี้นะคะกำลังจะข้ามสะพานนะคะ ที่เป็นสะพานคลองชลประทานนะคะ ถ้าตรงไปจะไปบ้านหนองหินนะคะ แต่เราจะเลี้ยวซ้ายค่ะ ชู ซ้ายตรงนี้ นี่ ก็จะเลียบคลองชลประทานนะคะ แล้วเราก็จะ นี่ค่ะ ไปทางด้านขวานะคะ จะเป็นทางเข้าบ้านศิลานะคะ บ้านศิลาหมู่หนึ่งนะคะ ใช่ไหมหมู่หนึ่งไหม นี่ค่ะ ก็จะเป็นทางไปบ้านศิลาค่ะ นี่นะคะ ยังข้างหน้าเนี่ยจะเป็นบ้านศิลาแล้วนะคะ แต่ว่าเรา จะเลี้ยวขวานะคะ เลี้ยวขวาก่อนเข้าบ้านศิลา นี่ก็คือเป็นเขตบ้านศิลาแล้วนะคะ นี่เราเลี้ยวขวาค่ะ ทางตรงนี้นะคะ เป็นลูกรังอยู่นิดหน่อยนะคะ เข้ามานี่ประมาณหนึ่งร้อยเมตร อ๋อไม่ถึงอ่ะ แค่เสาไฟฟ้าเดียวเองค่ะ เสาไฟฟ้าหนึ่งก็ประมาณ ไม่น่าจะเกินสามสิบเมตรเนาะ แล้วก็เลี้ยวอีกทีหนึ่งค่ะ นี่ ก็จะเป็นถนนคอนกรีตข้างหน้านะคะ พอดีงบหมดได้มาแค่นี้นะคะ ไปอยู่หน้าที่เราพอดีค่ะ ที่ดินคือแปลงนี้ เดี๋ยวนะจะให้ดูอีกนิดเดียว เสาไฟฟ้าข้างหน้านะคะ ต้นที่สามตรงนู้น ถนนเส้นนี้นะคะ สามารถขับไปแล้วไปทะลุ ถ้าเลี้ยว ถ้าตรงไปนะ เลี้ยวขวา ก็จะเข้าหนองหินนะคะ เลี้ยวซ้ายจะไปสนามแบดนะคะ ที่ดินแปลงนี้ ชุบนี่ เดี๋ยวไปลงให้ดูนะคะ นี่คือบริเวณที่ดินที่เราจะขายนะคะ นี่ค่ะ หน้ากว้างประมาณ สิบหก เมตรนะคะ ลึก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ไปจนถึงทิวไม้ใหญ่ๆ นู่นสูงๆนู่นเลยนะคะ ลึก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ บริเวณด้านหน้าที่เนี่ยยังเป็นถนนคอนกรีตอยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะมี เหมือนกับเป็นคลองนิดหน่อย มีน้ำใสไหลเย็นผ่านประมาณนี้นะคะ นี่ มันเป็นทุ่งนาอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่ได้มีบึงเนาะ ก็คือประมาณนี้ ข้างๆให้ดู นี่ก็เป็นทุ่งนา ชูตรงนู้นมีบ้านคนนะคะ มีไฟฟ้าผ่านค่ะ น้ำประปาก็มีบ้านที่อยู่ใกล้ๆกันตรงนี้นี่เองเนาะ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ชู เห็นไหมคะ มาไม่ไกลค่ะน้ำประปา ประมาณนี้มีไฟฟ้าผ่านนะ ถนนคอนกรีตค่ะ อากาศดีเลยแหละ